เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมาคาวบอยได้หลงผิดคิดกระทำชั่วกับน้องจิวจึงทำให้เหล่าประชาชนชาวจิวรังเกียจเดียดฉันผมเลยอยากจะมาขอไถ่โทษนะครับอยากจะขอร้องกันอีกสักครั้งหนึ่งด้วย episode ที่แสนจะพิเศษนี้ผมจะทำการทิ้ง Sage ทิ้งอีนั่นให้นอนเน่าที่ห้องนะฮะแล้วออกไปขับรถเล่นแดกไอศครีมนั่งชมนกชมไม้กับน้องจิวเป็นไงถูกใจวะแค่พูดดีก็แบบ <laughs> ดีใจจังเลยไปรออะไรล่ะครับไปลุยกันเลยดีกว่าหลังจากที่พระเอกของเราเนี่ยตัดสินใจเป็นอย่างดีนะครับว่าจะไปเที่ยวกับสาวนะครับก็เลยมีการเท็กซ์ไปหาน้อง Sage นะครับว่าขอโทษทีนะวันนี้ไปดูไข้ให้ไม่ได้แล้วแหละพอดีว่ามีนัดกับสาวนะเท็กซ์เสร็จสับเนี่ยก็ขึ้นรถกันนะครับไอ้จังหวะเนี่ยพระเอกเขาแบบตื่นเต้นมากเลยเกิดดีกระดามากๆเลยเพราะว่าไอ้รถเนี่ยมันหรูมากๆเลยนะครับตัวเอกของเราเนี่ยไม่เคยเอาก้นมานั่งรถหรูขนาดนี้มาก่อนนะครับในจังหวะที่ดีด้ากับรถสุดเจ๋งเนี่ยพระเอกก็ถามว่าเอ้ยแล้วรถเนี่ยเป็นรถของเธอหรือเปล่านะจิวก็บอกว่าใช่ค่ะรถเนี่ยเป็นรถของฉันเองพอดีฉันได้มาจากของขวัญตอนที่ฉันอายุ18 ปีน่ะพอ18 ปีบริบูรณ์ปุ๊บ daddy ก็ซื้อให้ฉันเลยอ่ะฉันก็ไม่อยากได้เท่าไหร่นะแต่ว่าฉันก็เอามาไว้ก่อนน่ะอันที่จริงฉันอยากจะได้อะไรที่มันมีมูลค่าทางจิตใจมากกว่าน่ะพระเอกได้ยินก็ ตอนอายุ18กูได้บัตรทู150น้องจิวเนี่ยก็มีการทักถามนะครับว่าแล้วเป็นยังไงบ้างไปเยี่ยมพ่อมาเป็นยังไงบ้างเหรอตัวเอกของเราก็บอกว่ามันก็ดีนะมันก็โอเค แต่ไม่อยากจะพูดเยอะนะทำไมนะก็คือแบบมันค่อนข้างที่จะหนักหน่วงต่อจิตใจผมนะยังไงเนี่ยลองพูดซิก็ได้ก็ได้ผมจะพูดก็ได้แต่ผมจะพูดให้มันกระชับนะแล้วก็อย่าถามอะไรเพิ่มนะทุกๆครั้งที่วนมาวันเกิดเนี่ยพ่อของผมอ่ะก็จะดูเศร้าแปลกๆตอนที่ผมเกิดมาผมแดกลกแม่แม่ตายเพราะผมและพ่อก็จะโทษตัวเองว่าเป็นเพราะพ่อเกลียดกูเกลียดตัวเองผมอยากจะตีอกชกตัวเองมากๆเลยพอจิวได้ยินอย่างนี้นะครับจิวก็ร้องไห้ฮะด้วยความเป็นนางเอกของน้องจิวเนี่ย ฟังแล้วก็อินนะฮะร้องไห้ถึงขั้นต้องจอดรถข้างทางนะมานี่เลยขอกอดหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรผมมันโง่เองที่เอาเรื่องแบบนี้มาพูดอ่ะเธอไม่ได้โง่หรอก <laughs> ซึ้งนะครับผมจริงไงก็ตามอย่าโทษตัวเองแบบนั้นนะเข้าใจไหมเพราะว่าแม่ของเธอก็คงไม่อยากให้เธอโทษตัวเองแบบนี้ผมรู้ แต่ว่าวันเกิดของผมปีนี้มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟกับพ่อของผมมากเป็นพิเศษเมื่อวานผมเพิ่งได้มรดกจากแม่จริงเหรอจริงสิก็มีเงิน 5,000 ดอลลาร์แล้วก็เสื้อผ้าเครื่องใช้แล้วก็ไดอารี่ของแม่ผมน่ะพอพ่อผมเห็นก็ sensitive หนักเป็นพิเศษเลยฉันเข้าใจดีแล้วล่ะเพราะตอนที่ฉันได้มรดกจากพี่สาวของฉันก็ต้องรอจนถึงอายุ18มันคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหม อะไรทำนองนั้นน่ะแล้วส่วนใหญ่ที่ฉันได้มาก็เป็นพวกเงินจากประกันชีวิตน่ะที่เอาไปลงทุนกับกองทุน trust fund อีกทีนึงอ่ะส่วนพวกของเครื่องใช้ต่างๆเนื้อนาเงี้ยที่มีมูลค่าทางจิตใจพ่อแม่ของฉันก็เอาให้ฉันโดยทันทีเลยอ่ะอ๋อผมเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นก็คงจะเป็นเพราะว่าคุณตาของผมอ่ะเขาไม่ชอบผมอ่ะเลยพยายามที่จะเก็บสิ่งของเหล่านั้นน่ะให้ห่างจากตัวผมให้มากที่สุดอ่ะแต่ผมไม่สนใจหรอกนะหลังจากที่ผมได้อ่านไดอารี่ของแม่ผมอ่ะมันก็นำพาความสุขมาสู่หัวใจของผมอย่างมากเลยทีเดียวเชียวอ่ะนี่ขนาดผมอ่านแค่ 2-3 หน้าเองนะเนี่ย <laughs> น่าอายจังเลยอ่ะนี่ผมเปิดใจขนาดนี้เลยเนี่ย <laughs> เพื่อเป็นการปลอบใจนะครับจิวเองก็เลยให้เรานะครับลองขับรถดูแหมตัวเอกของเราก็ตื่นเต้นดีฮะ มาแล้วจ้าถึงแล้วจ้าที่นี่แหละจ้าที่เราจะมาปิกนิกด้วยกันอ๋ออย่างนั้นเหรอครับแต่ก่อนอื่นเลยเราจะขาดไอศครีมไปไม่ได้เด็ดขาดนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเธออยากจะกินไอศครีมรสอะไรล่ะจ๊ะ ผมขอเป็นวานิลาแล้วกันนะครับได้เลยจ้ะงั้นเอามาส่งเลยค่ะไหมคะแต่ว่าของอีฉันเนี่ยขอแบบมีวิปครีมด้วยนะฮะได้เลยจ้า จังหวะนี้เองนะครับผมให้เลือกจ่ายเลยนะครับผมเราจะได้ค่าหัวใจนะครับจะบ้าเลยนี่มันวันเกิดเธอนะจะไม่จ่ายได้ยังไงฉันไม่ยอมหรอกเดี๋ยวฉันจ่ายเองนะขอบคุณมากนะครับไม่เป็นไรจ้าพอซื้อเสร็จสับนะครับผมทั้งคู่ก็พากันเดินมาจนถึงรั้วเลยนะครับจิวเองก็พูดขึ้นมาว่าถึงแล้วจ้าเดี๋ยวข้ามตรงนี้ไปก็ถึงแล้วจ้าครับแล้วประตูรั้วมันอยู่ตรงไหนเหรอครับอยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะถ้าจะเดินไปก็อีกนานเราข้ามไปเลยจะดีกว่านะแต่มันจะดีเหรอครับแบบนี้ไม่เรียกว่าเป็นการบุกรุกเหรอครับเนี่ยมันจะเป็นการบุกรุกได้ยังไงกันในเมื่อที่แห่งนี้คือที่ของพ่อฉันเองเป็นที่ที่ครอบครัวฉันดูแลอยู่นะจ้าแม่งรวยรวยเหี้ยๆอดรวยปะเนี่ยต่อยสักทีดีไหมอ่ะทีนี้เราก็พากันข้ามรั้วเข้ามานะครับน้องจิวเองนะฮะก็ขี้เล่นนะครับผมหยอกล้อนะเอาไอศครีมนะครับผมมาจิ้มจมูกเรานะฮะโอ้โหเป็นซีนที่แบบ ดีเหลือเกินนะ <laughs> น่ารักเหลือเกินจังหวะนี้นะครับเกมก็จะขึ้นมาถามว่าจะให้เราชมเธอไหมถ้าคุณเล่นสายดิกนะครับชมก็อาจจะเสียหัวใจนะฮะหรืออาจจะไม่ได้หัวใจแต่ถ้าคุณเล่นเป็นสายแบบชิคจะได้หัวใจเต็มๆเลยนะครับซีนนี้พอเราเล่นกันเสร็จสับนะครับทั้งคู่ก็พากันไปหาที่นั่งลงนะครับเพื่อปิกนิกกันสักทีนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็มานั่งกันใต้ต้นไม้ใหญ่เอาเลยครับผมตอนนี้ผมสามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวได้นะผมจะขอกดไปที่ตะกร้าอย่างแรกเลยนะครับหิวไหมจ๊ะ ว้าว ดูน่าทานจังเลยนะครับพอดีว่าฉันไปเจอร้านเบเกอรี่ที่หนึ่งใกล้ๆ campus น่ะก็เลยลองซื้อมาให้ทานดู ขอบคุณมากนะครับ อุ้ยนั่นอะไรกันนะครับก็กล้องไงล่ะจ๊ะ เห็นเป็นกระมังเหรอคือโทษทีครับ มันเป็นกล้องที่ไม่ธรรมดาน่ะเจ๋งจังเลยนะครับเนี่ยมานี่มาเดี๋ยวฉันจะลองถ่ายรูปของเธอให้ ขอบคุณครับ แชะผมขอลองถ่ายบ้างได้ไหมครับ ได้สิจ๊ะแชะเจ๋งจังเลยนะครับเนี่ย ด้วยกล้องที่แบบว่าปัจจุบันมันหายากมากเลยนะไอ้รุ่นตัวเนี้ยเนี่ยมันเจ๋งมากๆเลยมูลค่ามันสูงมากๆเลยนะรู้เปล่าจริงหรือเปล่าครับเนี่ยไม่บอกไม่รู้เลยนะครับ กวนตีนแหละ <laughs> ผมขอเก็บรูปนี้ไว้ได้ไหมครับได้สิจ๊ะแต่เธอต้องสัญญานะว่าจะให้ฉันเก็บรูปของเธอไว้ด้วยแน่นอนครับผม แต่แบบนี้ไม่เรียกว่าโรแมนติกผมก็ไม่รู้แล้วแหละว่าโรแมนติกมันคืออะไรกันแน่อย่ารอช้าครับผมกดไปที่เสื้อเลยนะฮะดูสิเธอได้เพื่อนใหม่แล้วนะอุ้ยว่าไงจ๊ะน้องอรภาใจเย็นๆนะจ๊ะน้องอรภาแถวนี้ไม่มีสลิมให้กินนะจ๊ะโอ้ยอย่าไม่ต้องกลัวเธอหรอกนะม้าตัวเนี้ยเขา friendly นะจริงหรือเปล่าครับเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชินกับม้านะฮะไม่เคยได้ใกล้กับม้าตัวเป็นๆขนาดนี้มาก่อนเลยนะแล้วเธอสนใจจะขี่ไหมล่ะจ๊ะถ้าเป็นคุณก็ไม่แน่ครับแต่ถ้าเป็นม้าแล้วก็ขอบายก่อนนะครับผมถ้าอย่างนั้นก็ไว้คราวหน้าแล้วกันเนาะโอเค ผมก็กดมาที่น้องจิวนะครับผมจะไม่แปลไออันที่สองเนาะอันที่สองมันไม่มีอะไรให้แปลแหละเพราะมันเป็นการแบบจับนู่นจับนี่นะมันเอาออกสื่อไม่ได้เดี๋ยวบินอีกอะเข้าสู่เนื้อเรื่องกันต่อเลยนะครับซึ่งตัวเอกก็ถามน้องจิวนะครับว่าที่นี่ใช่ที่โปรดของเธอหรือเปล่าอะจิวเองก็บอกว่าต้นไม้ต้นนี้มันเป็นต้นไม้แห่งความทรงจำของเธอกับพี่สาวของเธอนะครับเมื่อก่อนเธอกับพี่สาวเนี่ยมักจะมานั่งเล่นกันตรงเนี้ยตัวเธอนั้นก็จะอ่านหนังสือนะครับส่วนตัวพี่สาวก็มักจะชอบเขียนนะครับผมฟังเพลงเบาๆคลอไปด้วยนะครับซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเป็นช่วงเวลาที่เธอไม่อยากที่จะลืมนะครับเราเองก็ถามไปอุ้ยแล้วแบบนี้มันจะดีเหรอพาฉันมาที่เนี่ยมันจะดีเหรอที่นี่มันเป็นที่สำคัญของเธอนี่จิวเองก็บอกกลับไปว่าอ๋อไม่ต้องห่วงหรอกที่เนี่ยสำคัญกับฉันฉันจะพาเฉพาะคนที่สำคัญกับฉันจริงๆมาที่นี่ซึ่งเบลล่าก็เคยมาที่นี่กับฉันแล้วด้วยแต่วันนี้ฉันก็อยากจะให้นายมาที่แห่งนี้ด้วยอีกทั้งเธอยังพูดถึงเรื่องที่เราเคยเขียนโน้ตให้เธอนะครับตอนที่อยู่ห้องสมุดเนาะเธอแบบว่าแหมขอบคุณสำหรับเซอร์ไพรส์เล็กๆครั้งนั้นด้วยนะมันน่ารักมากเบยนะครับผม ก็เป็นอันจบสิ้นนะครับการเดทกับน้องจิวนะครับผมมันไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะเพราะเรากดนู่นกดนี่หมดละนะครับทีนี้ก็คลิกไปที่ตัวเอกของเราแล้ว เอ็นฟิโรมได้เลยนะครับแล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้นนะครับฝนตกหนักราวกับว่ามีคนมาสับสวิตช์ซะอย่างนั้นนะฮะจังหวะนี้เองนะครับทั้งสองคนก็วิ่งชุลหุกนะครับผมจิวเนี่ยก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเอาผ้านี่มาคลุมโปงจะได้ไม่ต้องเปียกตัวเอกก็บอกว่ามันเปียกไปแล้วจะคลุมเพื่อจริงด้วยฉันลืมไปเลยนะฮะและด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันถาโถมเข้ามานะฮะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศฝนที่โปรยปลายลงมามันช่างโรแมนติกซะเหลือเกินนะครับผมจึงทำให้พระเอกของเรานั้นเผลอใจนะฮะโน้มตัวเข้าไปเพื่อที่จะได้จุมพิสกับสาวน้อยคนนี้นะครับผมทว่านะฮะเธอก็เอามือขึ้นมาปัดป้องนะครับหยุดก่อนอย่านะ ทำไมกันล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมฉันพูดอะไรแบบนี้ออกไป แต่ว่าจริงๆแล้วฉันมีเรื่องหนึ่งหนักใจมากๆ อยากจะบอกกับนาย เรื่องอะไรงั้นหรือ อ๋อ ฉันไม่มั่นใจว่าฉันควรจะบอกกับนายในสถานการณ์แบบนี้ดีไหมนะ บอกมาเหอะ คือว่าฉันสัญญากับไทบอลส์ว่าจะไม่มาเจอนายอีก บ้าจริง อือฮึอือฮึไทบอลส์ขู่ไว้ว่าถ้ามาเจอนายอีก เขาจะเอาเรื่องของนายไปฟ้องตำรวจ และจะบอกให้พ่อเขาเตะนายออกจากมหอลอไอหมอนั่นมันมีสิทธิ์อะไรกันน่ะ เขาบอกความจริงกับฉันหมดแล้ว ว่านายพยายามจะจุดไฟเผาแมนชั่นของพวกเรามิหนำซ้ำนายยังต่อยหน้าเขาแล้วก็เอาไข่ไปปาใส่หน้าเขาด้วยอ๋อมันก็จริงว่ะ ตรงนี้นะครับให้เลือกตอบนะครับว่าพวกเราทำด้วยกันนะครับ อย่าไปทำตัวเป็นเพื่อนนิสัยจังไรอย่างนั้นนะฮะที่แบบโยนขี้ให้เดเล็กอ่ะไม่ถูกต้องแน่นอน แต่เรื่องที่ฉันไปจุดไฟเผาแมนชั่นมันไม่ใช่ความจริงนะ ฉันแค่สตาร์ทไอ้ระบบดับเพลิงก็แค่นั้นแหละ ยังไงมันก็แย่อยู่ดี นายไปมีเรื่องกับลูกผอนะ ถ้าหากว่าเรื่องใหญ่โตขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นมาจริง ๆ ต่อให้นายไม่ได้ผิดแต่นายคิดเหรอว่าคนในเหตุการณ์เขาจะเป็นพยานให้นาย พยานในเหตุการณ์ก็เป็นเพื่อนของไทบอลส์ทั้งนั้น และต่อให้นายจะพยายามสู้คดีอย่างเต็มที่มากแค่ไหนก็ตาม นายก็ชนะเขาไม่ได้ เพราะว่าเขามีเงินยังไงล่ะ ส่วนนายไม่ นายไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนดีได้ยินอย่างนี้ก็หัวร้อนครับ มีการหัวร้อนขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็สวนอีนางจิวไปว่า แล้วยังไง เธอก็จะปล่อยให้มันบูลลี่เธออย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ จิวได้ยินก็สวนกลับมานะครับว่า ฉันทำเพื่อเธออยู่นะฉันรู้ แต่ฉันจะไม่มีวันเลิกเจอเธอแน่นอน แต่นายต้องทำ นายจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้น ในที่สุดไอ้หนุ่มมังกรหยกก็ได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าจะบอกความในใจให้กับเธอให้เธอได้รับรู้ภายในวันนี้ ฉันจะไม่มีวันยอมเลิกเจอเธอ เพราะเธอคือคนที่ฉันแอบชอบ โอ้โหครับ น้องจิวได้ยินอย่างนี้ก็ถึงกับเขินนะครับผม แต่ทั้งคู่ก็มีช่วงเวลาที่แสนจะโรแมนติกใต้ต้นมะขามเปียกด้วยกันนะครับพอหลังจากที่เสร็จสรรพนะครับตัวเอกของเราเนี่ยได้ทำการพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนนะครับว่าเราจะช่วยกันหาทางออกสบายใจได้ ต่อไปนี้หนี้กยศฉันจะช่วยจ่ายให้จิวก็เป็นอันชื่นใจครับว่าตัดภาพกลับมาที่แมนชั่นของตัวเองนะฮะพ่อยอดพระบุตรหำทองคำของเราก็เป็นอันเครียดนะครับนั่งรำพึงรำพันอยู่กับตัวเองนะฮะนี่กูเพิ่งบอกรักจิวไปอย่างนั้นเหรอวะแล้วกูรักเธอจริงๆเหรอวะเนี่ยวันนี้กูก็เพิ่งทิ้ง Sage แล้วไปเที่ยวกับจิวมาไหนจะปัญหาของเบลล่าอีกล่ะกูกับเบลล่าคั่วกันขนาดนั้นน่ะเบลล่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับจิวนะเว้ยแล้วถ้าหากว่าวันหนึ่งจิวรู้เรื่องเข้าเธอจะทำหน้ายังไงวะกูนี่มันเหี้ยจริงๆกูทำตัวแรดร่านไปทั่วโดยที่ไม่รู้เลยว่ากูอาจจะไปทำให้ใครเขาเจ็บช้ำน้ำใจได้กูจะต้องรีบหาคำตอบให้กับหัวใจตัวเองแล้วก่อนที่จะมีใครต้องเจ็บช้ำน้ำใจไปกับการกระทำแรดๆของกูฉันจะต้องรีบหาคำตอบให้กับหัวใจตัวเองก่อนที่จะมีใครต้องเจ็บหัวใจไปมากกว่านี้หวังว่ามันจะยังไม่สายเกินไปนะเป็นยังไงบ้างล่ะครับกับเดทครั้งนี้เดทที่ต้องแลกมาด้วยการทิ้งให้เพื่อนนอนเน่าอยู่ในหอแล้วมาเที่ยวกับสาวน้อยที่มีนามว่าจิว สุดน่ารักนางเอกคาวาอิขนาดเนี้ยผมหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกับ episode นี้และเปลี่ยนทัศนคติที่เคยมองว่าโจ๊กคาวบอยโจ๊กมันเป็นคนที่แบบไม่เข้าใจถึงความงดงามของจิลเป็นพวก anti จิลจุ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  ไม่ใช่ no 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 มันจะไปเป็นอย่างนั้นได้ยังไงต้องบอกเลยนะฮะว่าตอนที่ย้อนกลับไปเมื่อสมัย2ปีที่แล้วที่เล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะฮะ2ปีหรือปี2ปีแหละน่าจะ2ปีแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะผมเริ่มสายชิคนะครับผมโหดและมุ่งทางจิลเลยแต่พอได้ลองเล่นสายดิกผมบอกเลยว่ากลับไม่ได้แล้วทีนี้อยากจะให้มองใหม่ว่าอันที่จริงแล้วหัวใจของผมนั่นนะเข้าใจทุกท่านดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาครับมารับกอดจากคาวบอยโจ๊กคนนี้และเอากอดนี้ไปแปลเปลี่ยนเป็นไลค์เป็น subscribe กูจะได้มีเงินกินข้าวเว้ย ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเห็นนะก็อย่าเพิ่งไปไหนอยากจะให้พี่น้องหน้าใหม่นะฮะเข้าใจไว้ว่าช่องนี้เนี่ยเราอยู่กันเป็นแบบพี่น้องพ้องชนกันไม่ใช่เรารักกันดีกลมเกลียวเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันฮะกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วผมจะมาทำคลิปแนวอื่นไม่ใช่แนวนี้เลยหยอกเล่นผมจะทำคลิปเลยแนวนี้เลยนะที่ทุกท่านชอบนะที่ผมพามเยอะนี่ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะรู้ไม่ค่อยมีคนดูจนถึงตรงนี้หรอกก็เลยพามเรื่อยเปื่อยเลยอยากพูดอะไรก็พูดเราจะมาดูกันนะฮะว่าอนาคตจะมีคอนเทนต์แนวใหม่ออกมาไหมนะฮะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่ทำไมไม่ทำแนวแบบเกม H ไปเลยอะฮะแบบไปทางญี่ปุ่นไปเลยอ่ะผมก็ต้องขอบอกตรงนี้เลยว่าอยากจะทำอยู่แต่ไม่เก่งภาษาญี่ปุ่นแปลไม่รู้เรื่องมันก็เลยไม่อินทีนี้ก็เลยไม่ได้เล่นส่วน What a Legend ไม่ทิ้งครับผมเล่นอยู่แน่นอนเล่นเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ตัด Being a Dik เพราะ ผมบอกว่า episode หลังๆอ่ะมันเด็ดมากมันเด็ดแบบไอ้เหี้ยทำคนเขาจุกกันแบบระนาวเลยผมได้มีโอกาสเล่นแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้อัดคลิปไงเพราะว่าไอ้คลิปอันปัจจุบันเนี่ยมันห่างเหลือเกินกำลังพยายามรีบปั่นรีบปั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปหลังๆมันเนี่ยก็จะเห็นผมแบบว่าเน้นข้ามส่วนที่ไม่สำคัญมากเกินไปเป็นเพราะว่าตั้งใจที่จะตามต้นฉบับให้ทันนะฮะเห็นผมพูดเงี้ยมาหลายเดือนแล้วไอ้สัตว์ตามไม่ทันทั้งทีไอ้เหี้ยเพราะว่าผมเป็นคนที่ตัดต่อช้าช้ามากๆผมมาแบบ nitpick เลยว่าเฮ้ยตรงนี้กูแปลผิดเปล่าว่าตรงนี้ผมจะเป็นคนคิดมากตรงนี้มันเลยช้าทุกอย่างมันช้าเนาะนี่ขนาดไม่ค่อยได้ใส่ meme อะไรมากมายเนี่ยพวกมึงก็เก่งเนาะไอ้เหี้ยดูจนจบได้เนี่ยถ้าเกิดว่ามึงมาเจอไอ้คลิปเสียงของกูตรงเนี้ยก็คือมึงเก่งแล้วก็ mark my word นะจำคำกูไว้เลยว่าวันใดนะที่กูผ่านช่วง 1,000 subscribe ไปเนี่ยเดี๋ยวกูแจกเลยเดี๋ยวกูแจกน้ำมันพืชขวดเล็กบัตรทู50 บาทข้าวสารอีกสัก1กำมือส้มอีก2ลูกจำไว้เลยไอ้หนุ่มนะมึงแคปเสียงตรงนี้มาเลยพี่สัญญาไว้เลยนะทำกูซื้อให้เลยเดี๋ยวแจกเลยแบบเนี้ย1ชุด1ชุดเท่านั้นไม่ได้รวยไง ถ้ามีรวย ถ้ากูรวยเหมือนช่องอื่นแบบที่เขาแจกคอมนะก็กูจะแจกไปแล้วแต่ไม่เลยไม่ได้รวยนี่ก็เอาวะอย่างน้อยก็เอาข้าวสารไปแดกได้ไงส้มก็แบ่งลูกกินอ่ะใช่ไหมถ้าใครยังไม่มีลูกมีเมียไม่มีไม่เป็นไรกินคนเดียว2ลูก เต็มที่นะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นี่ที่ผ่านมานี่สังเกตดีๆถ้าใครรู้จักคาวบอยโจ๊กเนี่ยจะไม่ค่อยพูด ว่าให้กดแชร์นะเพราะว่าเป็นคนที่ insecure มากๆเลย insecure ในที่นี้ก็คงเป็นแบบผมยังคิดว่าคลิปของผมยังไม่ค่อยได้มาตรฐานไงพูดยากนะในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยการที่เราแบบเล่นเกมแนวนี้เนาะถ้าคนอื่นเนี่ยที่ไม่ได้เป็นเหมือนกับเราเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยแม่งนั่งเล่นเกมโป๊นี่หว่าเฮียโดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะว่าจริงๆแล้วเกมที่พวกเราเล่นกันอยู่ทุกวันนี้จริงอยู่ว่ามันอาจจะมีซีนโป๊ซีนเย็ดแต่แก่นสารข้างในนั้นอ่ะมันมีมากกว่าซีนเย็ดเว้ยมันมีทั้งตัวละครทั้งเนื้อเรื่องพล็อตเรื่องที่น่าสนใจมัน engage คนดูมันดีเยี่ยมขนาดไหนมันเหมือนกับเราได้ดูซีรีส์ดีๆสักเรื่องหนึ่งเลยแต่ถ้าว่าคนมองข้ามจุดนั้นไปเว้ยโดยที่มันติดภาพจำมาจากในอดีตมั้งไม่รู้สิคนก็เป็นมองเผินๆว่าเอ้ยมันเกมเย็ดเท่านั้นแหละก็เลยไม่ค่อยสนใจจริงๆอยากจะ run วงการหลายคนเคยถามนะฮะว่าเย็ดแม่ทำไมไม่ทำ community สำหรับเกมโป๊ครับพี่คาวบอยผมก็จะบอกตรงนี้ว่ากูทำแล้วกำลังทำนะตอนนี้จริงๆก็มีน้องคนหนึ่งมาชวนนะให้เข้าไปอยู่ด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นไงอีกครั้งมันเป็นดิสของน้องเขาอย่างเงี้ยมันแอบรู้สึกเกรงใจนิดนึงอ่ะก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวกูทำดิสเซิร์ฟเวอร์หนึ่งที่แบบว่าเกี่ยวกับชมรมคนชอบเล่นเกมแนว18บวกนี่เลยนะฮะแล้วก็จะรับสมัครพวกแอดมินฟรีนะไม่มีเงินเดือนให้สิ่งที่ต้องทำก็ไม่ได้มีอะไรมากนะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบว่ามา run วงการนะฮะมารีวิวเกมอะไรก็ได้แนะนำเกมให้เหล่าบรรดาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้มีเกมเล่นกันอาจจะเป็นแบบมาคอยบอกวิธีเล่นวิธีผ่านอะไรเงี้ยช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามภาษาชมรม Super Dick Biggest อย่างพวกเรานะฮะถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์อะไรมัน perfect เนี่ยเดี๋ยวกูจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description สักวันหนึ่งอะคลิปหนึ่งถ้ามันออกมาปุ๊บตรง description เป็นลิงก์ Discord เห็นมันออกมาโดดๆเลยนะไม่มีอะไรเงี้ยแสดงว่าวันนั้นแหละเซิร์ฟ Discord ของพวกเราพร้อมละแล้วบอกเลยว่าเข้ามาเนี่ยไม่มีการแบ่งชนชั้นวรรณะพวกมึงเท่าเทียมกันหมดยกเว้นกูกูประเสริฐไง หยอกหยอกรักนะอย่าลืมนี่ย้ำอีกทีนะเนี่ยย้ำอีกทีนะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไปละไอ้เหี้ยพูดมาก